สวัสดีค่ะ ตอนนี้ทุกคนอยู่กับปกกี้ Little Fat Lady Channel กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ Occult Legacy Challenge รุ่นที่ 1 Strangerville EP ที่ 14 ค่ะ ก็ต่อกันเลยนะคะจาก EP ที่แล้วค่ะ ตอนนี้นะคะน้องเลอากำลังจะเติบโตแล้วนะคะ นี่อีก 1 วันนะคะ แต่ว่าวันนี้ก็คงไปทำงานก่อนค่ะ ก็เพิ่งอาบน้ำน้องไปนะคะ แล้วก็ยังไม่ได้ปรับแต่งนะคะ จาก part ที่แล้วน้องเนบิวล่ากะว่าเดี๋ยวจะให้เนี่ยเลอาโตก่อนปุ๊บเดี๋ยวพี่กี้จะไปปรับการแต่งตัวแต่งหน้านะคะ genetic ต่างๆนะคะ ให้น่ารักก็ว่ากันไปนะคะอุ้ยมีอีเมลมาอ่ะนะคะ เดี๋ยวจะไปทำงานตอน 10 โมงแล้วค่ะ ปล่อยเด็กๆไปที่ daycare เหมือนเดิม อันนี้หิวข้าวใช่ไหมเนี่ย โอเคไหน เอาข้าวให้หนูกินเหรออ่ะอิ่มๆก่อนไปลูกเอาน้ำไปกินด้วยเอานมมานมเอออันน่ะ นี่นะคะ ตอนนี้ก็เป็น toddler แล้วค่ะ น้องก็สามารถดูแลตัวเองได้ในระดับหนึ่งนะคะ คือเมื่อกี้แอบเปลี่ยนเตียงไปแต่ลืมว่าถ้าสมมติเลยอาโตต้องเป็นเตียงแบบว่าสำหรับ เด็กวัยโตอ่ะก็คือเตียงเหมือนผู้ใหญ่ทั่วไปนะคะเดี๋ยวเมื่อกี้จะเอามาไว้ตรงนี้นะคะ อึมครึมเชียสีเทานะคะธีมห้องต้องเป็นสีเทาเพราะว่ารุ่น2เขาสีเทานะคะกินเสร็จแล้วเหรอเอาแม่อุ้มหน่อย เอายังไม่เสร็จโอเคอ้าวนั่นแม่ไปทำงานก่อนนะลูก <laughs> กินข้าวเสร็จก็ไปเลยไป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 มาค่ะเปิดด้วยการทำงานนะคะวันนี้ Daily Experimentation เหมือนเดิมค่ะ Analyze นะคะสำหรับผลไม้ต่างๆค่ะอ่ะเรามี bell pepper เนาะทำกับ bell pepper ก็ได้ค่ะในขณะที่เราจะเดินไปทำงานนะคะ ไปไปมาๆนะคะ ก็แจ้งเตือนค่ะทุกคนว่าน้องเลอากำลังจะ birthday แล้ว กลับบ้านไปต้องโตแล้วแน่เลยก็ดีนะคะปากี้จะได้ปรับแต่งตัวนะคะ แต่ว่ามันจะขึ้นเตือนหรือเปล่าว่าลืมวันเกิดลูกอะไรเงี้ยไม่ได้ลืมนะ เสร็จแล้วเรียบร้อยค่ะ พร้อมกับเครื่องพังนะคะซ่อมให้หน่อยนิดหนึ่งนะคะตอนนี้นะคะก็หน้าต่างมันจะแจ้งเตือนขึ้นมาถึงแม้ว่าจะอยู่ daycare นะเนวิลล่าก็เรียนรู้ถึงเรื่องแบบ skill communication นะคะ การสื่อสารนั่นเองนี่ thinking ด้วยนะคะ ไปที่ daycare คุณครูเขาสอนนะคะเนี่ย potty skill ด้วยนะคะ ว่าไงคะเมาหมอยสุดฤทธิ์งานก็ง่ายๆค่ะเหมือนเดิม อันนี้เป็น browse web นะคะ เราก็เลือกเลย Handiness ขึ้นมาเป็นเลเวล3ค่ะดีเหมือนกันนะคะ รู้สึกว่า Handiness เราน้อยๆค่ะทำการ browse web ค่ะ แล้วก็ให้เปลี่ยนเสื้อผ้าอีกแล้วอะเราก็ขี้เกียจอะทุกคนคือเรารู้สึกว่าแบบทำจนเบื่อแล้วละไอ้แบบว่าเปลี่ยนเสื้อผ้าเพื่อร่วมงานเนี่ยนะคะ เรามาทำอย่างอื่นกันดีกว่าที่ท้าทายนะคะ Need Fix ค่ะ Need Fixer นะคะ ตัวนี้ใช้ Spinach กับ Common Metal ทั่วไปนะคะ โอเคทำน้ำยากันค่ะท่านผู้ชม งานวิทยาศาสตร์นี้ก็คือทำเพลินเลยนะคะทำตั้งแต่แบบ not so berry อ่ะ <laughs> จนมาถึงอันนี้นะคะอ่ะเขาให้ โคลนนะคะ นี่เราโคลนแบบกล้วยเลยดีกว่านะคะ เรามีน้อยค่ะท่านผู้ชม แล้วก็เอามาปลูกในนี้ด้วยเราว่าเราจะปลูกที่นี่ใช่ไหมนี่พอดีเลย โอเค กล้วยเรามีน้อยแอปเปิลเราก็ไม่มีนะคะที่นี่โคลนเซรั่มค่ะ เมื่อกี้ทำเซรั่มอะไรมาใหม่นะทำเลย อันนี้ใช่ไหม Need Fixer โอเค เรียบร้อยค่ะ งานก็จะเสร็จอย่างรวดเร็วนะคะแล้วก็ทำ satellite dish อีกแล้วค่ะ water plant นะคะไหนดูก่อนว่ารดน้ำหรือเปล่าอ่ะเดี๋ยวพี่กี้นะคะ เอากระถางมาเพิ่มดีกว่าแล้วพี่กี้จะปลูกนะคะสำหรับต้นแอปเปิลแล้วก็ต้นกล้วยนะคะ โอเคพี่กี้ก็จะวางซื่อๆแบบนี้เลยนะคะอ่ะแล้วเราก็จะเอากล้วยนะคะกับแอปเปิลมาปลูกค่ะนี่ เพราะถ้าปลูกที่นี่มันจะเหมือนอยู่ในโรงเรือนนะคะ ก็ไม่จำเป็นจะต้องแบบว่าทำตามฤดูกาลอะไรนะคะ ต้นไม้ก็จะค่อยๆโตแต่ว่ามันจะโตช้านะทุกคนมันจะโตช้านิดนึงนะคะแล้วเราก็ทำการนี่ค่ะ water all นะคะแล้วก็จะได้ทำ quest ด้วยง่วงค่ะท่านผู้ชม <laughs> ทำงานไปก็ง่วงไปแต่ water plant มันไม่ได้หรอทำไมอ่ะโอเค เราไปทำ satellite ก็ได้ค่ะ แปลกจังทำไมไม่ได้ โอเคทำ satellite dish อีกอันหนึ่งค่ะท่านผู้ชมโอเค เริ่มทำนะคะบูปรินก็อะไรก็ว่ากันไปนะคะ ตอนนี้ก็คือง่วงมากทุกคนกลัวแบบว่า สงสัยจะน็อกก่อนน็อกก่อนงานเสร็จแน่ๆเลย โอเคเรียบร้อยแล้วค่ะ satellite dish นะคะ แล้วก็ให้ contact alien ค่ะ โอเค เดี๋ยวเราดึงไปไว้ข้างหน้านะคะ ไปไว้คู่กันเลย มี 2 อันเลยอ่ะนะคะอ่ะ contact alien ค่ะ เรียบร้อยค่ะ แล้วก็โอเคเป็น neighborhood hive mind นะคะ ให้มีความสุขกันไหมหรือให้สลบกัน ให้ happy town ดีกว่านะคะ ทุกคนจะได้ดูมีความสุขนี่นะคะส่งสัญญาณมาฟืบนะคะโอเค เป็นไงบ้างดึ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 งเรียบร้อยค่ะนี่ทุกคนมีความสุขนะคะ อันต่อไปให้ทำน้ำยาตัวนี้ค่ะ Ambigen นะคะ Ambigen นี่ก็คือเรามีอันนี้แล้วมีทั้งกล้วยแล้วก็แอปเปิลแล้วนะคะเราก็สามารถทำได้แล้วโอเคอ้าวทำไมไม่ทำล่ะ ไม่แน่ใจว่าทำไมไม่ทำนะท่านผู้ชมแปลกดีอะไม่แน่ใจเหมือนกันแต่เอาเป็นว่างานเสร็จแล้วนะคะ ตอนแรกก็กะแบบอยากจะทำไอ้นี่เหมือนกันนะทำน้ำยาอะไรแบบเนี้ยแอบ nap ได้ไหมคือเวลามันจะหมดแล้วแต่ก็ nap ไป <laughs> เอ็นดูว่า โอเคค่ะ พร้อมกับเลื่อนขั้นเลยนะคะ ตอนนี้เย่นะคะ ตอนนี้นะคะเรากลายเป็น Pioneer of New Technologies แล้วนะคะ เอ้ยได้เงินเยอะด้วยนะคะ 1,662 Simoleon ค่ะ กลับถึงบ้านแล้วค่ะท่านผู้ชมก็หิวข้าวค่ะ ขอไปกินข้าวก่อนนะคะ แล้วก็ เลอาอยู่ไหนเอ่ยกำลังจะ happy birthday แล้วนะคะเหลืออีก1วันนะคะ แต่ก็นะว่าจะทำเค้กแล้วไปเป่าดีไหมคะเอ้ย มี quirk ใหม่ด้วยเป็นร้องเพลง ชอบร้องเพลงเหรอ Little Singer นักร้องตัวน้อยเหรอ น่ารักอ่ะ เฮ้ย ตลกจังเลย อ่ะ เดี๋ยวเราโหเราง่วงมากเลยท่านผู้ชมไหวไหมเนี่ย ไหวไหมไหวไหมก่อน นะคะนโยบายนี้ก็ยังไม่ได้แก้สักทีนะคะ ตัดน้ำตัดไฟอีกแล้ว แล้วก็ยังไม่ทันได้ขึ้นไม่ทำเค้กเลยนะคะ ก็สลบอีกแล้วนะคะ โอ้ตายตายตายน้องคุยกับใครเนี่ยหนูคุยกับใครอ๋อก็พูดคนเดียวพูดคนเดียวอ้าว โอ้โหเล่น โอ้ยเอาแล้วโอ้โห ทำไมทำอย่างนี้หนูไปเล่นชักโครกแล้วหนูตัวเหม็นในเป็น quirk ด้วยนะทุกคนใช่ไหมคะเดี๋ยวแอบดู quirk สิรู้สึกจะเป็น quirk ใหม่ด้วยอ่ะ love water ค่ะชอบน้ำวาสั้น ชอบน้ำหู strict นะคะstrict ไหมก็ strict กับลูกก็ได้นะเพราะว่าโอ้โหตอนนี้เริ่มแบบ หนูจะไปเล่นชักโครกไม่ได้ลูก <laughs> หนูชอบเล่นน้ำใช่ไหมลูกในอ่างก็มีนะลูกนะโอ้ยแม่จะสลบอีกรอบที่2รอบที่3แล้วค่ะ โอเคนะคะเดี๋ยวเมื่อกี้ให้น้องซีนะคะชิงช่องก่อนแล้วก็พยายามจะขึ้นไปทำอันนี้ค่ะท่านผู้ชมอ๋อเค้กนะเมื่อกี้พี่กี้สั่งแล้วก็ต้องถูก cancel นะคะเด็กๆเขาแบบว่า <laughs> เรียกร้องแม่เหลือเกินเดี๋ยวเราเลือกนะคะเค้กเมื่อกี้ใช่ไหมคืออุ้ย white cake ก็ได้นะเอา white cake ก็ได้เมื่อกี้มี coconut cake กับ white cake พี่กี้เลือก white cake แล้วกันโอเคนะคะ ลูกๆอยู่ตรงนี้กันไปก่อนนะคะมาแม่จะ happy birthday เนี่ยพี่เลอาเนี่ยแม่จะได้ hap ไหมโอเคนะคะเดี๋ยวเราจะทำเค้กก่อนแล้วก็เดี๋ยวจะ teleport นะคะให้เลอาขึ้นมาเป่าเค้กเพราะว่าเด็ก toddler แบบเดินขึ้นบันไดลิงไม่ได้นะ <laughs> ก็ถือว่าโมแบบเขาเรียกว่าอะไรแบบว่าหยุนหยวนกันแล้วกันนะทุกคนโอเคค่ะเอาเค้กไปอบนะคะก็น่าจะสลบอีกรอบหนึ่งนะดูทรงแล้วนะคะแดงเถือกขนาดนี้คืออย่างอื่นเขียวหมดยกเว้น energy คือมันไม่ได้หลับไม่ได้นอนอ่ะดูลูกอ่ะเห็นดูว่าเค้กเสร็จแล้ว แล้วก็ add birthday cake ค่ะแล้วก็เดี๋ยวเสกให้เลอานะคะ teleport มาตรงนี้นะคะได้หรือเปล่าได้ไหมฮึบได้แล้วค่ะแต่ว่าต้อง reset นะคะสักทีหนึ่งโอเคเดี๋ยวเรานะคะจะทำการเขาเรียกว่าอะไรนะ help blow out นะคะ candle กับเลอาค่ะท่านผู้ชมมาลูกมา Happy birthday นะลูกมาช่วยแม่ดูน้อง <laughs> เป่าปูดนี่ ได้แล้วเดี๋ยวเราจะต้องปรับการแต่งหน้าสักนิดนะจะให้เขาเป็นแบบเลอาตลอดไปทุกคนตลกดีไปไหนอะไปแปลงร่างข้างนอกเหรอที่มันเล็กอะแม่ <laughs> ที่มันแคบเรียบร้อยแม่ก็สลบฉลองไปเลยอ้าว ยังไงอะ อ้าวโอเคตื่นแล้วค่ะคือต้องเหมือนต้องรอให้แม่ตื่นก่อนอะแล้วค่อยแบบว่า age up ป่ะ เมื่อกี้ด้วยหนกลใดไม่รู้ค่ะเพราะว่าแบบว่าบั๊กสุดฤทธิ์นะคะอ่ะโอเคตอนนี้นะคะเลอาก็เติบโตแล้วค่ะท่านผู้ชม ก็ได้ค่าแบบ111คือค่ามันไม่ได้เยอะอะเนาะแล้วแบบเราวุ่นวายอยู่กับน้องด้วยนะคะก็มี skill ติดตัวมาอย่างละนิดอย่างละหน่อยค่ะแล้วก็จะทำการนะคะ random เหมือนเดิมค่ะเอา1 2 3อุ๊ยเป็น art lover ค่ะชอบศิลปะนะคะแล้วก็สำหรับปณิธานนี่พี่กี้ถ้าชอบศิลปะก็อาจจะเป็นครีเอทีฟนะคะแล้วก็เดี๋ยวเราจะเอาแบบพวกโต๊ะวาดรูปอะไรให้น้องกันแล้วกันนะคะอ่ะโอเคป้าบโตแล้วนี่นะคะน่ารักโอเคโตแล้วใช่ไหมลูกแม่ไปนอนแล้วนะส่วนหนูก็เดี๋ยวให้ป้ากี้เขาปรับปรุงนะคะ genetic ของหน้าตากันสักนิดหนึ่งนะคะโอเคแวบแล้วกันนะ แวบนะคะปักกี้ก็โอเคค่ะ ปรับนะคะ มุมห้องนอนตรงนี้นิดนึงนะคะ ก็คือเตียง toddler จะย้ายมาอยู่ตรงนี้แล้วนะคะ แล้วตรงนี้ก็มันยาวกว่าไงคะ ก็ปรับมาตรงนี้นะคะวิตื่นมาไหมอ่ะอ๋อน้องร้องไห้ ตื่นมาทำไมอ่ะอุ้ยอุ้ยทุกคนวิขอ pause แป๊บหนึ่งนะคะ เพิ่งสังเกตเห็นค่ะ ที่จริง noti ตรงนี้มันขึ้นมาตั้งนานแล้วค่ะ แต่เมื่อกี้แบบกดแล้วก็ว่าจะพูดลืมพูดนะคะ คือคนนี้นะคะ Senior Pollination Technician ที่ 3 นะคะ คือคนนี้เป็นพ่อของเด็กทั้งสองคนนะคะ ถึงแม้ว่าน้องซีนะคะจะตั้งครรภ์โดยการแบบว่าถูกลักพาตัวนะคะ แต่ว่าเขาก็มีพ่อเหมือนกันนะคะ แล้วเขาก็เลยส่งของขวัญมาให้น้องเลอา นี่นะคะ เดี๋ยวจะต้องขึ้นไปเอาซะหน่อยแล้วนะคะ โอ้ยแล้วทำไมน้องร้องไห้อ่ะ น้องฝันร้ายปลอบใจน้องไหม You are my favorite ไหม Family Kiss ไหมไหนไหนคานลงมาคานลงมา อันนี้เมื่อกี้ปรับหน้าตาแล้วนะคะ ก็genetic ต่างๆนะคะแอบดูหน้าน้องเลอานะ ทรงผมนะคะ ตรงนี้ก็มันไม่มีแบบทรงผมเลอาของเด็กวัยชายอ่ะทุกคนเมื่อกี้ก็พยายามหาแล้ว แต่ว่ามันไม่มีแต่ว่าไม่เป็นไรค่ะ พอขึ้นเป็นวัยรุ่นเราจะกลายเป็นเจ้าหญิงเลอาใน Star Wars เหมือนเดิมนะคะ ไหนไม่จุ๊บๆกันหน่อยหรอ Family Kiss ได้ไหมมาปลอบหน่อยไหนฝันร้ายหรอ ไม่เป็นไรนะ เออ อุ๊ย จุ๊มเม่งด้วย <laughs> น่ารักนะคะ เออกอดกันกอดกันน่ารักนี่โซเชียลนะคะ skill ขึ้นด้วย อันนี้เป็นร่างแบบมนุษย์ต่างดาวใช่ไหมทุกคนแอบดูใกล้ๆก่อนไหมนะคะปากี้ก็ทำประมาณนี้นะคะ ก็ล้นๆเลยค่ะ แล้วก็ยืนพื้นที่สีเทาเหมือนเดิม เดี๋ยวเรานะคะ แปลงร่างนี่อากอดกันกอดกันเป็นร่างมนุษย์น่ารักนะคะปากี้ก็ให้แต่งตัวเนี้ยค่ะ เป็นธีมสีเทาเพราะว่ารุ่นที่2เนาะนะคะ ตอนนี้น้องแบบยังกากานะคะ โดยใช้กระโถนยังไม่เป็นนะคะ ต้องให้ผู้ใหญ่ช่วยนะคะ นี่ก็ขึ้นไปกินข้าวเหรอ ใช่ไหมอ๋อโอเค ดูแลตัวเองได้แล้วนะคะ แต่คนนี้สิหิวข้าวนะคะ แล้วแม่ก็อ๋อเหลืออีกโอ้ต้องไปทำงานใช่ไหมนั้นแม่ตื่นละกันแล้วก็เอากับข้าวให้ลูกกินอุ้ยเทนอีกแล้วนะคะ จากไลฟ์สไตล์ใช่ไหมวุ่นวายไปหมดไหนบอกว่ามันจะดีขึ้นไง <laughs> เดี๋ยวเรานะคะ give food to Nebula นะคะ ให้กิน apple sauce ก็ได้ค่ะ โอเค มากินข้าวกัน แม่รู้ว่าหนูหิวลูกมา แม่ก็หิวเหมือนกัน กินเลยนะ กินเลยนะ แล้วก็เอาน้ำนะคะ เอา apple juice ให้ <laughs> แอปเปิลเต็มไปหมดเลยอ่ะ กินซะนะลูกกินซะนะ ส่วนแม่ก็จะกินข้าวเหมือนกันนะคะ น่าจะกินจากข้างล่างนี่แหละง่ายดีนะคะ นี่ แม่ก็ยืนกินหมูสะเต๊ะไปเลยจ้าจุกๆนะคะ นี่ส่วนเลอานะคะ เป็นไงกินข้าวเสร็จนี่อ่ะทำความสะอาดหน่อยจ้านะคะ แล้วก็ลากอันนี้ไปเก็บนิดนึงนะคะ เออพอเด็กโตแล้วก็ดูแลตัวเองได้ค่ะ ก็โล่งไปนิดนึงนะคะ เราก็มาโฟกัสที่รุ่นที่ 2 ด้วยค่ะท่านผู้ชมนะคะ เดี๋ยวเรานะคะขึ้นไปเอาของขวัญนะคะ ที่คุณพ่อเขาให้น้องเลอามาดีกว่า เอ๊ะหรือว่าเลอาเอาเองได้ นี่ไงเลอาเอาเองได้คุณพ่อส่งอะไรมาให้เรานะ นี่เราไม่เคยเห็นหน้าคุณพ่อเลยอ่ะ ไหนดูซิคืออะไรอ่ะ ไหนมีอะไรบ้าง Thank you for saving Strangerville อันนี้ของคุณแม่ ส่วนอันนี้ อ๋อมันเหมือนกันอะ <laughs> ไม่รู้เหมือนกัน หนูขอเปิดนะคะแม่ เป็น fruit cake เหรอคะOpen fan mail อ๋อ อุ๊ย อันนี้เป็นอ๋อ Future Cube นะคะ ก็คือจริงๆ แล้วเวลาที่เรานะคะทำการแบบว่าพิชิตคุณแม่ได้นะคะ save นะคะ ทุกคนชาวบ้านชาวเมืองนะคะ จากคุณแม่ได้เนี่ย มันจะมี mail box มาหาเราค่ะท่านผู้ชมก็จะเป็นการขอบคุณนั่นเอง ก็จะเป็นของต่างๆ อะไรแบบนี้นะคะ เอ๊ะ แต่คุณพ่อส่งมาให้มันไม่มีเลยอะท่านผู้ชม เออ ไม่รู้เหมือนกันไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ ว่ายังไง แต่ว่าเราสามารถกินแบบ fruit cake ได้นะที่เขาส่งมา มันไม่มียาเบื่ออะไรอย่างงี้ใช่ไหมเออ อุ้ยน้องยกแขนสูงมากค่ะ ว้ายมันบูด แรงมากส่งของบูด ไม่รู้ว่ามาบูดในกล่องหรือว่าบูดก่อนหน้านั้นแล้วนะคะ โอเค วันนี้นะคะปักกี้ก็กะนะคะ ให้น้องซีไปทำงานคนเดียวค่ะปักกี้ก็อยากจะแบบแบบว่าไม่ต้องตามไปทุกวันก็ได้ค่ะท่านผู้ชมแบบอยากให้ค่า performance เขาขึ้นเองแล้วก็จริงๆมันเกี่ยวกับค่า breakthrough ด้วยค่ะ ถ้าเราอาบน้ำหรืออะไรอย่างเงี้ยถ้าค่า breakthrough มันขึ้นเยอะนะคะ เดี๋ยวมันก็ค่า performance มันก็ขึ้นเองแหละ เพราะว่าสบายๆแล้วค่ะนี่คือแบบขั้นที่ 8 แล้วนะคะ ไม่ต้องตามไปทุกวันก็ได้นะคะกลัวท่านผู้ชมเบื่ออ้าว หลับนั่งหลับเฉย เอ้า ว่าสั้น อ๋อตายแล้วงงมากแม่ แอบมาดูเลอานะคะ น้องก็ดูโอเคมากๆเลยดูดีมากๆ พอดีเลยนะคะ ไปไปมาๆนะคะ send alone ค่ะ ส่วนน้องเลอานะคะ จะไปโรงเรียนหรือไม่วันนี้ยังไม่ไปนะคะ เหมือนเพิ่งโตปะเดี๋ยวเราจะทำ homework กันค่ะท่านผู้ชมนี่นั่งทำตรงนี้เลย แดดส่องสว่าง อากาศดีนะคะ คุณแม่ไปทำงานแล้วเหรอคะ ไปแล้วลูก เราสามารถหาในนี้เราต้อง send daycare กันหมดเลยเหรอ สรุปความเราต้อง send daycare เหรอ อ๋อ send เฉพาะในวิลล่านะคะ เพราะว่าอ๋อเด็กๆก็ไม่สามารถที่จะดูแลกันเองได้ใช่ไหมโอเค แต่ว่าเราสามารถเล่นน้องเลอาได้นะ ก็นั่งเขียนไปนะคะนี่ <laughs> ไม่น่าไปกิน fruit cake เลยดูดีทุกคนติดแบบ อันนี้เลย อุ๊ย awkward dilemma นะคะเออมันจะเป็นแบบสถานการณ์เดิมๆค่ะท่านผู้ชมนะคะ เหมือนการแบบเข้าหาเพื่อนใหม่ๆ โดยนิสัยนะคะ socially awkward เนี่ยมันแบบชอบทำให้แบบน้องซีเข้าหาพวกพนักงานหรือแบบว่าเพื่อนร่วมงานแบบแปลกๆอ่ะก็เมื่อกี้ก็จะสลับสลับต่อไปนะคะ lost เลย <laughs> มันสุ่มนะทุกคนบางอันก็โอบางอันก็ไม่โอนะคะ เอออ่ะการบ้านเสร็จแล้วเก่งมาก ลงไปช่วยคุณแม่ไหมนี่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 เราจะ clean up นะคะเผื่อค่าแบบว่าพวกความรับผิดชอบมันจะได้เพิ่มมากขึ้นนะคะ นี่ยังใส่ชุดนอนอยู่เลยอ่ะลองเปลี่ยนชุดไหมชุดแบบชุดธรรมดาไหมหรือเอานี่ชุดธรรมดาแล้วเหรอ เมื่อกี้เลือกแบบเป็นชุดขาวมาไงทุกคนอ่ะโอเค นี่มาถูพื้นนะคะลองชอบวาดรูปค่ะมาดู aspiration กันดีกว่านะคะ ให้ติด inspire นะคะแล้ววาดรูปแต่ตอนนี้เป็นการติด ในส่วนของuncomfortable <laughs> เมื่อกี้ยังติดคอมไอ้นี่อยู่เลย ติดมั่นใจอยู่เลย ไม่เป็นไรค่ะท่านผู้ชมก็วาดรูปกันไปนะคะ นี่เพิ่มในส่วนของการวาดรูปเคยคำที่สร้างสรรค์อะไรแบบนี้นะคะรอคุณแม่กลับบ้านมา วันนี้ที่น้องไม่ได้ไปโรงเรียนก็เพราะว่าเออ มันเป็นวันแรกที่น้องโตด้วยมั้งคะเราก็เลยได้เล่นน้องอยู่ที่บ้านแบบนี้นะคะอันนี้วาดเสร็จแล้วเหรออันนี้คือเสร็จแล้วเหรออันนี้คือรูปที่เสร็จแล้วอ่ะโอเคเสร็จก็เสร็จเป็นรูป shape ต่างๆนะคะอุ้ยอย่าเพิ่งดูถูกน้อง แล้วก็สามารถ shape เป็น vehicle ดีกว่าค่ะลองแบบว่าวาดเป็นในส่วนของแบบพวกรถราต่างๆอ่ะน่ารักวาดไปวาดไปนะคะเมื่อไหร่คุณแม่จะกลับบ้านนะอ๋อน้องแอบง่วงนะคะโอเคเสร็จแล้ว นี่ชอบวาดรูปนักใช่ไหมอ่ะโอเคเดี๋ยวเรามาให้น้อง nap กันสักนิดนึงรอคุณแม่กลับมาดีกว่านะคะน้องง่วงแล้วโอเคค่ะน้องซี่กลับมาแล้วนะคะพร้อมเงินเดือนและง่วงอีกแล้วง่วงเก่งมากคือเราจะแลกปณิธานดีไหมเนี่ยเราสามารถแลกได้ไหมอันที่แบบว่าไม่ให้มันง่วงเยอะอ่ะคือเหมือนน้องเหนื่อยมากเลยท่านผู้ชมแล้วก็นอนแบบไม่ไหวอ่ะแต่ว่าถ้าแบบนอนน้อยนี่มันต้องใช้ 4,000 เลยปะรู้สึกว่านอนน้อยๆเนี่ยแอบดูหน่อยสิเนี่ย seldom sleepy นะคะตั้ง 4,000เนี่ยก็คือแบบแต่ใช้เวลาในการหลับน้อยมากแต่ว่าโอ้โหแต่ก็คงทำงานหนักจริงๆอ่ะท่านผู้ชมอ่ะไปนอนเลยดีกว่าไหนขอดูลูกก่อนค่าฟันไม่มีหรออุ้ยอุ้มอุ้มก่อนอุ้มก่อนอุ้มก่อนโทษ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 เอาอุ้ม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 กันมาก่อนเบนน่าโทรมาบ่อยมากชวนไปบ้านตลอดเลยวันหลังไปดีไหมเนี่ยอยากรู้ว่าทำไมชวนไปบ่อยเหลือเกินโอเคโหตอนนี้ชามเน่าแล้วนะคะเมื่อกี้แอบช่วยน้องซีนิดนึงแล้วกันนะหยวนหยวนนะปาลูกมา คืออะไรค่าฟันไม่มีเอามาวางไว้ตรงนี้ได้ไหมก็รู้สึกว่าของเล่นนะคะอันนี้ของ toddler เนี่ยจะอยู่ในกระเป๋าของน้องเลอาโอเคนั่งเล่นไปก่อนได้ไหมคะอ่ะเล่นอันไหนอ่ะวาดรูปไหมหรือยังไงอยากให้คิด thinking อ่ะอันนี้ได้ไหม play simple เนี่ยเหรอคะโอเคแม่นอนก่อนนะลูกแม่ไม่ไหวละน้องเป็นคนยกจานสูงมากเลยนะคะนี่มายืนดูน้องนะคะเป็นคนยกจานสูงค่ะ กินเสร็จแล้วทำไมหมูสะเต๊ะมันเร็วเหรอเราไปเพิ่มแบบว่า inspire ไหมคะอาจจะไปดูท้องฟ้าดูอะไรอย่างเงี้ยให้ติด inspire เราจะได้ทำ aspiration ด้วยนะคะเนี่ย ใช้ inspire นะคะวาดตั้ง2รูปเนี่ยไหนเศร้าเหรอทำไมอ่ะทำไมอยากคุยกับน้องเหรอน้องหิวข้าวทำไมอ่ะเอามาคุยกันแล้วคุยกันแล้วนี่น้องเป็นคนยกแขนสูงตลอดเวลา มัน bug เพราะชุดนะคะทุกคนนี่ดูแขนดูแขนมัน bug อ่ะทุกคน bug จากเสื้อผ้าเนี่ยแหละค่ะเป็นธรรมดาก็คือคุยกันตรงนี้มือก็เล่นไปด้วยแบบพาน้องไปนอนได้ไหมหรือน้องต้องไปนอนเอง อ๋อน้องต้องนอนเองโอเคสั่งให้น้องนอนดีกว่า ส่วนเรานั้น energize ใช่ไหมเราแอบไปดูดาวได้ไหมมันจะติด inspire ไหมทุกท่านผู้ชมหลังจากที่วิ่งมาตรงนี้แล้วเราก็สามารถดูดาวได้ไหมนี่ stargaze ได้ค่ะ ลงไปนอนเลยดูซิจะติดค่า inspire ไหมสังเกตแขนนะคะแขนขวาเป็นรูปหัวใจนะเป็นรูปหัวใจแล้วหนึ่งนะเป็นรูปหัวใจนะจุ๊บๆนะสลังเฮโยไปเลยนะคะนี่ energize จากอะไรเนี่ยอ๋อกินอาหารของโทมารังนะคะเอาสิมันก็เลยติด energize เลยนะคะอาหารที่เรากินเป็นหมูสะเต๊ะไงท่านผู้ชมอุ๊ยเดี๋ยวนะอ้าวแม่ อ้าว แม่ เรียบร้อย ทำยังไงดีอะ <laughs> ทำยังไงดี แม่โดนลักพาตัวอีกแล้ว ตอนนี้จริงๆก็ติด Inspire แล้วนะคะ แต่ว่าสู้แบบว่าอารมณ์ของ Energize ไม่ไหว เพราะมันบวก2 Inspire มันบวก1นะคะ เมื่อกี้คิดว่าให้น้องไปนอนดีกว่าค่ะ ตอนแรกว่าจะไปวาดรูป แต่ก็นะ ไม่ได้นำพานะคะ สู้ไม่ไหวตอนนี้แบบน้องคึกค่ะ Inspire ไม่ไหวนะคะ โอเคนอนนะคะ แล้วก็รอคุณแม่กลับมา โอ้ยไม่นะไม่มันไม่น่าท้องแล้วเนอะไม่น่าท้องแล้วแหละ จริง ๆนะคะพี่กี้เนี่ยก็ทำการปิดระบบไปแล้วค่ะสำหรับการให้แบบผู้หญิง หรือว่า feminine น่ะท้องนะคะ เพราะว่าถือว่าเราอ่ะได้ทายาทคนต่อไปแล้วค่ะพี่กี้ก็เลยปิดมันนะคะ เพราะตามระบบเดิมอย่างที่เคยบอกไปแล้วนะคะว่าเกม The Sims 4 เนี่ยการลักพาตัวแบบนี้ถ้าไม่ใช่ masculine หรือเพศชายนะคะ ก็จะไม่สามารถที่จะตั้งครรภ์ได้ค่ะ เพศชายเท่านั้นที่จะตั้งครรภ์ได้ลองเช็คไหมล่ะ <laughs> ไม่ท้องไม่ท้องมันไม่ขึ้นมาให้เช็คนะคะ ไม่เป็นไรเลยค่ะ แต่ว่าจริงๆมันเช็คได้จากในนี้ใช่ไหม MCCC นะคะ เช็คใน pregnancy นะคะ เนี่ยนะคะ ไม่ท้องค่ะนะอย่างที่บอกนะคะปักกี้ปิดระบบไปแล้วเพื่อความแบบนะ จะได้แบบไม่รกรุงรังในเมื่อเรามีเจน2แล้วก็หยวนหยวนกันนิดนึงนะคะ อ่ะทำไมน้องตื่นกันล่ะ วันนี้งอแงนะสินะแม่ต้องสอนให้น้องนั่งกระโถนนิดนึงเพราะว่าถ้าเรายังสอนน้องไม่ได้น้องจะแบบกากาเองไม่ได้นะคะ ต้องคอยสอนแล้วเนี่ยโอ้โหตื่นเลยเลอาเขาตื่นเลยค่ะท่านผู้ชม เพราะว่าน้องงอแงนะคะร้องไห้โอเค แม่ก็ขอโทษทีนะ แม่เพิ่งถูกลักพาตัวไปนะจ๊ะไปเยี่ยมพ่อน่ะ พ่อของลูก <laughs> นี่นะคะ Toddler Lesson ค่ะท่านผู้ชมนะคะมา skill นะคะ ก็จำเป็นจะต้องใช้ซิมที่โตนะคะ เพื่อที่จะสอนเขานะคือการนั่งกระโถนนั่นเองนะคะท่านผู้ชม ดูสิคะว่ากากาจะเป็นยังไงบ้าง โอเคเสร็จแล้วเป็นไงฮึบดีไหมโอเคไหมลูก โอเคโอ้กากาโอเคแล้วหิวข้าวอีกแล้ว โอเค แม่จะต้องไปป้อนข้าวลูกนะคะ เอาอะไรดีเอานี่ peanut butter jelly แล้วกันมาโอ้น้องก็หิวเหมือนกันเหรอโอเคอะคุณแม่แอบทานข้าวไหมคะ คุณแม่แอบจกข้าวไหมนี่นะคะโอเค อันนี้จะเป็นเมนูใหม่จากโทมารังนะคะเวลากินแล้วมันติดแบบติด moodlet energize ด้วยนะ ได้กินอาหารแบบอร่อยๆอย่างนี้ไง แต่ใช้ตะเกียบไม่เป็น <laughs> นะคะ แอบอายนิดหน่อยแม่ก็กินข้าวนะคะ ลูกก็กินข้าวนะคะ แล้วก็เนี่ยเราก็จะพาน้องไปนอนได้แล้วค่ะท่านผู้ชม อ้าว ไม่ต้องพาแล้วค่ะ เรียบร้อยแล้ว ไม่ต้องพาแต่อย่างใดค่ะ หลับแล้วพี่กี้คิดว่านะคะ part นี้เอาไว้ประมาณนี้ก่อนค่ะ อาจจะดูน้อยๆไปหน่อยนะคะ แต่ก็อยากให้ดูการเติบโตของทั้งน้องเลอาและก็เนบิวล่าของเรานะคะคลิปหน้านะคะ ก็พี่กี้ก็คิดว่าน่าจะเคลียร์ skill ของน้องซีนะคะ ให้ได้เยอะๆ แล้วก็เหลือแค่อาชีพการงานเองนะคะ แล้วก็เลี้ยงน้องเนบิวล่าของเรานะคะ ให้เติบโตอย่างดีเหมือนเดิมเหมือนเคยเลยนะคะ โอเค part นี้ไว้ประมาณนี้ก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า วันนี้สวัสดีค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วย เวลาที่คลิปสนุกๆของปักกี้มาถึงเนี่ย ทุกคนจะได้รับชมก่อนใครเลยค่ะ